วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินที่ดูแลหลังปิดการขาย คือที่ดินแปลงเนี้ยผมเคยถ่ายมาให้ดูไปแล้วหนึ่งหนสำหรับที่ที่ผมดูแลหลังการขายหรือปิดการขายไป ซึ่งที่แปลงเนี้ยจะอยู่เอ่อตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งที่ผมมาถ่ายให้ดูเนี่ยคือมาถ่ายให้ดูอัปเดต บริการหลังการขายอัปเดตคืออัปเดตต้นไม้ที่ว่าในการเจริญเติบโตแล้วก็เอ่อให้มาดูเป็นวิทยาการแนวทางสำหรับคนที่ว่าจะทำ เอ่อส่วนผสมโคกน่องนา หรือโคกน่องนาโมเดล เอ่อสำหรับส่วนผสมหรือจะปลูกป่าปลูกไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ คือที่แปลงเนี้ยเอ่อก็ขอบคุณที่ใจดีที่มาซื้อที่กับผมไปแล้วก็ให้ผมดูแลบริการหลังการขายนะครับก็ขอขอบคุณตรงนี้ด้วย ก็ขอขอบคุณกับเจ้าของที่แปลงนี้ พี่ที่อนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดูในการอัปเดตบริการหลังการขายซึ่งที่แปลงเนี้ยผมเคยถ่ายให้ดูไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งคือตอนนั้นน่ะต้นไม้ยังเล็กอยู่ แต่ตอนนี้ต้นไม้เริ่มเริ่มเจริญเติบโตขึ้นแล้วพี่เจ้าของเองเขาก็มาทำ วางระบบน้ำนะครับวางระบบน้ำก็คือ มาทำท่อเราจะเห็นเนี้ยครับตามในรูปคือท่อ พี วี ซี เนี่ย แล้วก็จะทำเป็นสายยางท่อน้ำหยดสำหรับใต้โคนต้นไม้ แบบอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทาง สำหรับนี่เราจะเห็นนะครับ จะมีก๊อกปิดเปิดอยู่แล้วก็ปิดเปิด ปิดเปิดน้ำปิดเปิดเนี่ยนะครับ น้ำก็จะผ่านมาแล้วมันก็จะมีท่อสายยาง นี่นะครับ สำหรับพี่ที่เขาทำน้ำหยดอยู่ เนี่ยนะครับแต่สำหรับบางคนอาจจะรู้แล้วหรือว่า อาจจะแบบมีแนวทางแล้วอะไรแล้วเงี้ยแต่เราก็ พามาเยี่ยมชมกันสำหรับที่ที่ปิดการขายไป อย่างโซนเนี้ยก็จะเป็นมีปลูกไผ่แล้วก็มีปลูก มะขามนะครับ เนี่ยก็จะมีร่องน้ำมีกล้วย ตอนแรกที่ผมเคยมาทานเนี่ยกล้วยยังไม่โตมากตอนนี้โตเจริญเติบโตมากขึ้นเยอะมากเลยครับผม ก็ เนี่ยเขาก็จะวางระบบสายหยดน้ำตอนนั้นที่มาถ่ายเนี่ยระบบหยดน้ำยังไม่มี คือพี่เจ้าของเขาก็เออ อาทิตย์หนึ่งมาทำอย่างเงี้ย ก็คือมา ค่อยๆทำไปเนี่ยเขาก็จะวางระบบน้ำหยดตามต้นเนี่ยไว้หมดแล้ว ซึ่งระบบน้ำเนี่ย เราเองเราไม่ต้องเดินรถทีละต้นเลย คือสบายเรามากเรามีปั๊มน้ำ ดึงน้ำมาเนี่ยก็คือเราก็ปล่อยหยดตามต้นตามต้นไปเรื่อยแล้วแต่เราว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องต้นไม้จะตายนะครับก็คือว่า ก็เป็นแนวทางวิทยาการสำหรับคนที่ว่า สนใจที่จะมาหาซื้อที่ ทำสวนผสม เอ่อเป็นแนวทางดีๆอีกที่อีกอย่างหนึ่ง อีกแนวทางหนึ่งที่มานำเสนอกันนะครับผม เนี่ยอย่างอันนี้ตรงนี้เขาก็มีตู้ไฟไว้สำหรับ เสียบปั๊มน้ำได้ปั๊มน้ำได้ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ จุด นะครับล้อมรั้วแล้ว เอ่อตรงนี้ก็เป็นทาง ซึ่งทางเนี่ยที่แปลงนี้เขาจะทำทางล้อมรอบ คือรถเนี่ยจะวิ่งเข้าทางนู้นก็เป็นรถวิ่งเข้าได้ รถแบบ รถปิกอัพรถหกล้อวิ่งได้สบายๆครับ ส่วนโซนนี้ก็จะปลูกกล้วยก็มีต้นไม้หลายชนิด เนี่ย ก็ทำท่อน้ำหยดหมดแล้ว ก็คือเรามาอัปเดตพันธุ์ต้นไม้ที่เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ให้ดูกัน คือแปลงเนี้ยผมก็ดูแลร่างการค่ายอยู่นะครับก็คือว่า เราเข้ามาเวลา เออพี่เข้ามาหรือว่าฝากฟังเรื่องอะไรเราเข้ามาดูแลให้ ก็อย่างที่แปลงเนี้ยผมก็ ข้อไฟข้อน้ำข้อป่า ให้กับเออพี่เจ้าของที่ดินแปลงนี้ติดต่อเรื่องทำรั้ว ขุดบ่อถมดิน แล้วก็ ปลูกโรงเรือนข้างหน้านะครับเป็นเอ่อมีห้องน้ำมีห้องเก็บของ เนี่ยที่เราเห็นหลังคา เงินเป็นแผ่นเมทัลชีตข้างหน้าล้อมรั้วมีประตู โดยรอบครอบชิดหมดเลยครับที่แปลงนี้ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่ว่า พี่เจ้าของเขาชอบมากแล้วก็มาทำแบบ ที่ดินในฝันของพี่เขา เขาก็ทำไว้ได้อย่างดีเลยครับผม วางระบบท่อน้ำไว้ดีก็มีปลูกป่ามีปลูกต้นสัก ส่วนแนวเนี้ยเขาจะปลูกต้นตาลไว้ ก็มีขึ้นบ้างแล้วเนี่ยนะครับต้นตาล ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะ มาซื้อที่แล้วก็ทำ ส่วนผสมโคกน่องนา เนี่ย แถบนู้นก็จะปลูกพวกไม้ป่าพวกไม้พยุง มะฮอกกานีแล้วก็ หลายๆชนิดครับยางนา โซนริมแถบนู้นนะครับ ก็จะมีร่องน้ำเป็นไส้ไก่ คือไม่ได้ซับซ้อนนะครับมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายคือสมมติว่าเรามาซื้อที่ไปเนี่ยเราก็วางแผนจัดระบบน้ำจัดระบบให้ดีว่า เราจะทำแบบไหนเอาบ่อไว้ตรงไหนเอาร่องเอาส้วมไว้ตรงไหนแล้วเราก็จะเอา โคกน่องนาไว้ตรงไหนแล้วก็เกี่ยวกับพื้นที่ปลูกบ้าน ตรงนู้นก็จะเป็นพวกไม้ป่า ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อซึ่งบ่อตรงเนี้ย ซึ่งน้ำเนี่ยมันจะมาในด้านท้ายตรงท่อซี่เงินนู่นนะครับ จะปล่อยน้ำมามันก็เข้าตามร่องเชื่อมตามร่องก็จะมาเข้าบ่อ บ่อลูกเนี้ยก็จะลึกประมาณ เจ็ดแปด เมตร ซึ่งการที่เรามีบ่อลึกอย่างเงี้ย แบบเนี้ยขนาดนี้นะครับ บ่อขนาดเนี้ยน่าอยู่เนื้อที่อยู่ประมาณประมาณตีว่าประมาณสามงานละกัน ลึกประมาณ เจ็ดแปด เมตร ซึ่งเรา มีบ่อขนาดเนี้ย เราแทบที่จะไม่ต้องขุดบ่อขุดร่องขุดโซนเนี่ยเราแทบที่จะไม่ต้องเอาดินข้างนอกมาถมในที่ของเราเลย ซึ่งพี่ ที่แปลงเนี้ย พี่ได้บริหารพี่เจ้าของที่เนี่ยได้บริหารดินคือจัดการเรื่องดิน ที่แปลงเนี้ยขึ้นมาถมมาขุด มาถมแล้วก็ ขุดร่องขุดส่วนเนี่ยไม่ได้ใช้ดินข้างนอกเลยหรือว่าทำทางก็แล้วแต่ใช้ดินในที่แปลงนี้อย่างเดียว เราก็เสียแค่ค่าไมคโครค่าสิบล้อที่วิ่งในที่เราและค่ารถไถแค่นั้นเอง ก็เป็นเอ่อแนวทางสำหรับคนที่จะ ซื้อที่ดินมาทำส่วนผสมแบบ ตามความต้องการของตัวเองความสุข ความ ที่วาดฝันไว้ครับผมเอาง่ายๆประมาณนั้น ไฟฟ้าก็เดินเข้าหมดแล้ว ก็จะมีตู้ไฟเป็นตามจุดไป ส่วนริมบ่อเนี่ยเออเขาก็จะปลูกยาแฝก ยาแฝกยาแฝก ยาแฝกไว้นะครับว่า เออ กันดินทลาย ก็ขอบคุณพี่ ที่ไว้วางใจให้ผมเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ได้เข้ามาดูแลพื้นที่ที่บริการร่างการค่ายที่ปิดการค่ายไป บริการเป็นกันเองครับ ถ้าสนใจที่แปลงไหนก็โทรมาสอบถามผมได้เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ ศูนย์เก้าแปด แปดสี่ห้า หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดหรือจะปรึกษาเรื่องที่ดินก็โทรมาสอบถามกันได้ เนี่ยพี่เขาก็จะวางแบบระบบท่อน้ำไว้ ไว้สำหรับดึงน้ำ ก็จะไปตามจุด เนี่ยจะมีวาล์วปิดเปิดไปด้านหน้าไปด้านล่าง เนี่ยครับ ซึ่งบ่อลูกเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องว่าน้ำจะแห้งไหม มีน้ำใช้ทางกระปี เรามีบ่อแล้วอะ เราวิทน้ำหรือปล่อยน้ำมาใส่เนี่ยเรามีน้ำใช้ทางกระปี เพราะว่าที่เราอะเป็นที่เกี่ยวกับพวกส่วน ส่วนเนี่ยจะใช้น้ำไม่ค่อยมากเหมือนที่นา ส่วนมากที่นาเราก็ส่วนมากซื้อไปก็จะปล่อยให้เช่า ให้เจ้าของคนเดิมเช่าไปหรือว่าคนในพื้นที่เช่า เนี่ย ก็จะมีปลูกมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมก็มีปลูกหลายชนิดมากครับที่ดินแปลงนี้ เอ่อแล้วก็ ที่ดินแปลงเนี้ย เดี๋ยวผมเองจะทำการ วาดรูป เป็นการวาดรูป คือวาดรูปนี่วาดรูปอะไรจะเป็นการวาดรูปวิวของที่แปลงนี้ นะครับ วิวของที่แปลงนี้แล้วในการวาดรูปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิป จะทำเป็นคลิปเลยสำหรับคลิปวาดรูปที่ดินแปลงเนี้ย เออแล้วก็ไปกดในใต้คลิปนี้ได้เราจะมีลิงก์แนบเข้าไปไปกดเยี่ยมชมกัน สำหรับวิววาดรูปที่แปลงนี้ เดี๋ยวก็จะห้าว่าวาดรูปมาเกี่ยวอะไรกับที่ดินเราก็ จะวาดรูปวิวที่แปลงเนี้ยให้กับเจ้าของที่แปลงนี้ที่เราปิดการขายไป เป็นของสำนาคุณสำหรับพี่ที่ไว้วางใจเราให้มาดูแลแล้วมาซื้อที่ของเรา คือพี่เขาก็เป็นคนที่ใจดีมากเราก็อยากมีของขวัญให้เขาบ้างอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไฟผ่าน ไงก็ ฝากเข้าไปดูเยี่ยมชมด้วยนะครับกับ เอ่อ ลิงก์ เป็นลิงก์วาดรูปใต้คลิปเดี๋ยวจะแนบไปนะครับฝากเข้าไปเยี่ยมชมกันสำหรับคนที่ อาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ลองเข้าไปดูเยี่ยมชมกันนะครับก็เป็นแนววาดรูป การวาดรูปจะเป็นแนวไหนก็เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมกัน เนี่ยวางท่อน้ำหยดไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยทำก็ทำไม่ยากครับเนี่ย ต่อท่อ วางไส้หยดตามต้นโหสบายมากเลย เราไม่ต้องแบบแรกๆเราอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าเนี่ยเออเจ้าของที่เองเขาก็มาทำด้วยจ้างด้วยอะไรด้วยก็ ผสมกันไปนะครับ เนี่ยมันก็มาเป็นเนี่ยจนได้สมบูรณ์แบบที่เขาต้องการแล้ว ก็ค่อยทำไปเรื่อยมันอาจจะเหนื่อยทีแรกที ต้นไม้เราเริ่มโตแล้วรอดแล้วอะไรแล้วเราก็สบายแล้วปล่อยท่อน้ำหยดสบาย ก็อาจจะหาอะไรมาปลูกเสริมบ้างอะไรบ้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนไว้ปลูกบ้าน ก็ถ้าสนใจที่ดินของผมยังไง ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ ศูนย์เก้าแปด แปดสี่ห้า หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาเยี่ยมชมที่ดินที่ปิดการขายไปแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับคน ที่ว่าจะมาซื้อที่แล้วจะทำที่ส่วนผสมหรือว่าอะไรก็ตามแต่ โคกน่องนาโมเดลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะมาทำแล้วกัน หรือว่าสอบถามกันได้ ยินดีให้คำปรึกษาครับ หรือซื้อที่กับผมไปผมก็มีบริการร่างการค่าย ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมการวาดรูปของที่แปลงนี้นะครับเต็มผมมีลิงก์ใต้คลิปกัน เขาแนบไปให้ดูไงกดเข้าไปดูเยี่ยมชมกันได้ครับผม ยังไงวันนี้ ผม เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรียังไงวันนี้เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์วันนี้ยังไงผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีนะครับผม